มาเล่นเครื่องมือส่งคำเชิญเพื่อเพิ่มผู้ติดตามกันครับผมไปชมครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องอยู่ที่หน้าฟีดนะครับของ Facebook เนาะก็เฮาก็จิ้มเข้าไปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับโปรไฟโปรไฟล์นะครับผมจิ้มเข้าไปครับผม เสร็จแล้วมาถึงหน้าโปรไฟล์ของเฮานะครับเฮาก็จิ้มที่จุดสามจุดครับ จุดสามจุดเลยครับผม จุดสามจุดนี่ แล้วก็มาที่เชิญเพื่อนเห็นไหมครับ เชิญเพื่อนเนาะ เชิญเพื่อนนี่ มันสิให้เฮาสลับครับสลับไปยังโปรไฟล์หลักของเฮานะครับก็คือโปรไฟล์ที่เฮาใส่อยู่เป็นประจำนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ ดำเนินการต่อนะครับผมไปแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไปแล้วนะครับ ไปที่หน้าหลัก ก็เฮาจิ้มอีกเทื่อนึงครับผม เชิญเพื่อนเนาะ จิ้มอีกจุดสามจุดแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนนะครับ นี่มาแล้วครับ มันสิเฮาเลือกทั้งหมด หนึ่งพัน คนครับ อันนี้คือเฮ็ดได้มือละ หนึ่งพัน คนครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าหมู่ของเฮานี่สิกดติดตามเพจของเฮาบ่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หมู่ของเฮาเองนะครับเฮาจิ้มไปเลยครับ หนึ่งพัน คนนี่จิ้มไปเลย นะครับนี่ หนึ่งพัน คนเนี่ยอยู่นี่ หนึ่งพัน คนครับ ส่งคำเชิญครับส่งคำเชิญ หนึ่งพัน นี่ ส่งไปเลยนะครับ ส่งไปเลย อันนี้คือส่งคำเชิญไปแล้วครับ มันนี่ก็อยู่ที่หมู่เฮาว่าสิกดติดตามให้เฮาบ่นะครับ อันนี้ก็บังคับกันบ่ได้ครับผม เอาคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ เล็กน้อยๆในการเพิ่มผู้ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ